สวัสดีครับ วันนี้ celebs คลับขอเสนอ พระเอกเจ้าของฉายา เจ้าพ่อรีรัน ทิ้งให้อินสตาแกรมไร้การเคลื่อนไหวใดๆ มาเกือบครึ่งเดือน สำหรับพระเอกหนุ่ม โป๊ป ธนวรรธน์ ขวัญใจของใครหลายๆคน จนทำเอาแฟนๆ ต่างอดคิดถึงไม่ได้ และเข้าไปถามไถ่ว่าเจ้าตัวนั้นเงียบหายไปไหน ล่าสุดโป๊ปก็ได้ตอบกลับทำให้หัวใจคนที่ติดตามกระชุ่มกระชวยอีกครั้ง โดยเจ้าตัวได้ลงรูปตัวเองอยู่บนรถทำหน้านิ่งๆ เพียงรูปเดียว แต่ยอดไลค์กลับถล่มทลายเกือบ สองแสน ไลค์ และคอมเมนต์บ่นคิดถึง สองพัน กว่าคอมเมนต์ ภายในเวลายังไม่ข้ามวัน เท่านั้นยังไม่พอ หนุ่มโป๊ปยังได้อัดคลิปลง ไอ จี Story เพื่อส่งต่อความในใจไปถึงทุกคน ด้วยใบหน้าที่ละมุนสุดๆด้วยว่า ช่วงนี้อาจไม่ค่อยได้เห็นหน้ากัน แต่เราก็คิดถึงกันและกันตลอดไป ทั้งปากหวานและยังใส่ใจแฟนคลับมากขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ว่าทำไมหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์ ถึงยังครองใจใครหลายๆคนได้จนมาถึงปัจจุบันวันนี้ ทางทีมงาน celebs คลับก็ขอให้หนุ่มโป๊ปมีความหล่อสดใสและเป็นขวัญใจแฟนคลับแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ